สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ รายการโคตรกลัวผี ซึ่ง วันนี้เสนอเกี่ยวกับ เรื่องผีโพง ดังนั้นบังเอิญวันนี้ ได้มีโอกาสนะครับมาพบกับ พี่น้องที่เดินทางมาจากสุรินทร์มาที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ พูดคุยเกี่ยวกับ ผีโพงเนี่ยขออนุญาตถอดแมสครับ พูดกับผีโพงเนี่ยมันเป็นอย่างไร ทุกคนได้ยินแต่เขาว่าผีโพงผีโพงแต่ว่าเป็นมันมีตัวมีตนหรือไม่หรือมันเกิดจากอะไรในความเป็นจริง ดังนั้นเราจะมาสัมภาษณ์กับ คุณป้าท่านหนึ่ง มาซึ่งท่านเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์มาที่อุทัยธานีครับเดี๋ยวมา สัมภาษณ์สดๆกันเลยนะครับกับ คุณป้าท่านนี้นะว่า ผีโพงนั้นเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์เองครับเชิญครับ
ผีโพงมันเกิดจากขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งคนที่เรียนมาแล้วถือบ่ได้
อ๋อครับ
เราบัดนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวหนอนอยู่ในขี้ผึ้งนั่นแหละเขาก็เลยเอิ้นผีโพงจังซี้
อืม อ๋อเป็นตัวหนอน
จ้า
จริงๆตัวหนอนเนี่ย ขออนุญาตเว้าอีสานได้บ่
ว่าได้อยู่
ครับพ่อก็พ่อเว้าได้เยอะเนาะ จริงๆตัวหนอนสู่ ที่อยู่ในตลับขี้ผึ้งแม่นบ่
จ้า
หรือสีผึ้งเนี่ย มันมีแม่ก็เอิ้นแม่แม่นบ่ในหั่น
จ้าเป็นแม่
แม่นี่คือหมายถึงว่าเขาบรรจุวิชาคมแม่นบ่
จ้า
แล้วผู้ที่เป็นผีโพงเนี่ยหมายถึงว่าเรียนวิชาคมมาแล้ว
ถือบ่ได้
ถือบ่ได้
จ้ามันเลยแตกเป็น
ถือบ่เข้มขลังเนาะ
มันเลยบ่ขัง
ใจ
มันก็เลย
บ่เที่ยงแท้และใจบ่แน่วแน่ คือว่าใจ การปฏิบัติ
จ้า
บ่ถึงเขาเนาะ
จ้า
หรือเฮ็ดผิดกฎจังซี่เนาะแม่นบ่
จ้า
ก็เลยของนั้นก็เลยเสื่อม
เสื่อม
หรือว่าแตก
มันแตก
เสร็จแล้ว ก็เลยเอาไปโยนทิ้งซั่นบ่หรือเอาไปไว้ตามต้นไม้ใหญ่ๆ
จ้า เอาไปไว้ตามต้นไม้ใหญ่ๆคันคนยางไปเจอไปหยังจั่งซี้มันก็สิเฮ็ด
อืม โอ้เห็นให้มีแสง
ให้มีแสงให้เห็น
โอ้เป็นแบบนั้น
จ้า
ครับ
วันนี้ก็เวลาฝนตกฝนหยังมามันก็สิเป็นแสงไฟ ออกหากิน
อืม
ตาม ทุ่งนาจังซั่นแหละบันไดเขียดกบห้องมันก็สิ ลอยไปนำอากาศจังซั่นแหละไปเห็น
อ๋อ อ๋อ
ไปหากินกบกินเขียด
ไอ้ที่ว่ามานี่เป็นเรื่องจริงเนาะ
จ้าเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงเลยนะมะ
จ้า
อืม แล้วนี่คือนี่ครับพี่น้องครับอันนี้ คือท่านคงจะได้ยินได้ทราบแล้วว่าเมื่อสักครู่นะครับซึ่งได้สัมภาษณ์ คุณป้าท่านก็บอกว่าเกิดจาก การเรียนวิชาคม ซึ่งถือไม่ได้หรือถือไม่ถึง แล้วก็ถือว่ามันผิดกฎ แล้วจริงๆแล้วเขาว่าสีผึ้งหรือขี้ผึ้งซึ่งอยู่ในตลับมันก็จะมีสิ่งของอยู่ตรงนั้น เนาะอาจจะเป็นวิชาคมแต่
จ้า
เมื่อสักครู่คุณป้าบอกว่ามีตัวหนอน
มันเหมือนตัวหนอน
มันเหมือนตัวหนอน
จ้า
นะซึ่งอยู่ในตลับขี้ผึ้ง
จ้า
ทีนี้เมื่อ ผู้ที่ร่ำเรียนวิชาตรงนี้เนี่ยผู้ซึ่งถ่ายทอดหรือมันเป็นก็เรียกว่าเป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าตายายผู้ที่ ก็เรามีเชื้อที่เป็นอยู่เนาะ
จ้า
ซึ่ง เกิดจากวิชาคมตรงนี้เนี่ย ทีนี้เมื่อรักษาไม่ได้ปั๊บเนี่ยก็ต้องเอาตลับเนี่ยหมายถึงเอาไปไว้ที่อื่น
จ้า
หรืออาจจะไปไว้ตามโคนไม้ หรือที่ลับๆเนาะที่ลับๆแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นดังนั้นผู้ที่ชาวบ้านเข้าไปเจอ
จ้า
ก็เลยทำให้เห็นเป็นแสง
จ้า
คล้ายเป็นแสงไฟให้เห็น เนี่ยอาจจะเป็นกลางค่ำกลางคืนหรือมีช่วงเวลาพลบค่ำ อย่างเงี้ยนะครับตอนกลางคืนเนี่ยครับเนี่ยก็จะอ๋อ
ตอนกลางคืน จ้า มันจะหากินตอนกลางคืน
ครับ
ผีโพงมันจะออกตอนกลางคืน
แล้ว พูดถึงการทำลายผีโพงเนี่ยมีวิชาอาคมทำลายได้ไหม หรือมีหมอผีที่จะทำลายได้ไหม
ไม่รู้ไม่เคยเห็นเขาทำ
อ๋อ ไม่มีใครปราบว่างั้นเถอะ
จ้า
ครับ คือ
ไม่มีใครปราบผีโพงได้
อ๋อ นอกจากว่าเอาของสิ่งนั้นไปโยนทิ้ง
จ้า
ครับเอาไปโยนทิ้งหรือเอาไปเก็บไว้ที่ลับๆไม่มีใครเห็นเสร็จแล้วสิ่งเดียวนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ
จ้า
นอกเหนือจากที่ว่ามาแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ซึ่ง สิ่งของซึ่งอยู่ในตลับขี้ผึ้งหรือสีผึ้งเนี่ย เมื่อผู้ที่รักษาไม่ได้เขาก็จะไปเอาไปทิ้งหรือเอาไปเก็บในสถานที่ลับๆนะครับอาจจะเป็นโคนไม้หรือที่ลับๆเนี่ย เสร็จแล้ว คือสิ่งของสิ่งนี้อาจจะไม่ตาย ใช่ไหมแต่
ไม่ตาย
ในความรู้สึกของผู้พูดเองเนี่ยนะครับ ผมว่าต้องอาศัยการเวลา ต้องอาศัยการเวลานั่นหมายความว่าอาจจะเป็นร้อยปีพันปี อาจจะเสื่อมไปเอง
จ้า
โดยที่ไม่มีใคร หรือผู้ใดไปหยิบของสิ่งนั้นมา
จ้า
แต่ถ้าหากว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดไปหยิบของที่ไปเจอเนี่ย หรือเอามาครอบครองเป็นของตัวเองนะสิ่งนั้นอาจจะอยู่กับบุคคลนั้นต่อไปได้
จ้า
ครับดังนั้นมันเป็นเหตุนี้แหละพี่น้องครับ นะครับแล้วจะ ถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับถามอีกเรื่องหนึ่งว่าหมายความว่า อยากจะทราบว่าลักษณะของผีโพงนะมันเป็นอย่างไรครับมีอาการแบบไหน
มันก็ออกมาจากต้นไม้มันก็จะมีแสงเหมือนไฟนั่นแหละมันจะมีหยดลงมาหยดลงมา
อ๋อ
ทำให้คนเห็น
แล้วมีหลากสีไหมหรือว่ามีเป็นสีอะไรบ้างครับ
มันก็มีแสงเหมือนแสงไฟนี่แหละเหมือน
อ๋อ
ไฟตะเกียงเรานี่แหละ
แต่มีการหมายถึงว่าไหลขึ้นไหลลงหรือว่าหยุดขึ้น
จ้ะ มันจะหยุดลงนี่แหละมันก็จะลอยไปตามอากาศ
อ๋อ อือฮึ
หากินกบกินเขียดไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับหมายถึงว่าลักษณะของผีโพงเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแสงไฟ นะครับเหมือนแสงไฟ จะทำให้เห็นก็คือ หมายถึงว่าแสงไฟจะหยดเหมือนเทียนไขเนี่ยเนาะ
จ้ะ
เหมือนเทียนไขที่เราจุดแล้วมันหยดใช่ไหมฮะมันหยดลง
จ้ะ
แล้วในการกินของผีโพงเนี่ยเขาจะกินของสดๆเนาะจะเป็นพวกถ้าหากว่าไม่ได้กิน
จ้ะ
ตับไตไส้พุงของมนุษย์ของคนเนี่ยก็จะออกไปหากินกบกินเขียด ตามท้องไร่ท้องนาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จ้ะเวลาฝนตกมันก็จะออกไปหากินกบกินเขียดตามทุ่งนา
อ๋อ อืม ครับเอางี้ในส่วนของในเรื่องผีโพงเนี่ย คุณป้านอกเหนือจากได้ยินได้เล่ามาจากปู่ย่าตายายเนี่ยคุณป้าเคยประสบการณ์จริงๆไหมครับ
เคยเห็นอยู่
ครับ
จ้ะ
หน่อยไหนลองพูดให้ฟังหน่อยครับประสบการณ์แบบไหนครับ
ก็เดินออกมามันก็เดินไป หาซองกบซองเขียดนั่นแหละ
โอ้ครับ
พอดีก็ไปเจอมันนั่นแหละมันอยู่ออกจากต้นไม้ไปมันก็เป็นแสงลอยตาม อากาศเรา
อืมครับ
อย่างนั้นแหละ
แล้วกลัวไหมฮะในขณะนั้น
กลัว
อือ อาการของ ความกลัวมันเป็นยังไงฮะเกี่ยวกับร่างกายเราบ้างอะ
วิ่งหนีเลย
เราวิ่งหนีครับ
จ้ะ
นึกถึงหลวงพ่อกลวยอย่างเดียว
จ้ะ นึกถึงเลย วิ่งใครวิ่งมัน
ตรงนั้น ไม่ได้ถึงหลวงพ่ออะไรนะนึกถึงหลวงพ่อกลวยอย่างเดียว
กลัวแล้วก็วิ่งเลย
ครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านก็คงจะทราบพอสมควรแล้วว่าผีโพงนั้นเกิดจากอะไร ซึ่งวันนี้ก็ได้เรียนในเบื้องต้นแล้วว่าผมได้มีโอกาสมาเจอกับคุณป้าท่านบอกว่าท่านมาเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาที่จังหวัดอุทัยธานีณวันนี้เนี่ย เราจะ เชิญท่าน ไปชมคลิปนะฮะผีโพงได้ณโอกาสวันนี้ครับเชิญครับ
จำลองเหตุการณ์ ผีโพง
พูดเอาพูดเอาสิ เออ นั่นแหละ
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
มีบ่มีบ่ มันตรงนี้ดิ
นี่
ไปเรื่อยๆ
นี่
เออเออเออเดี๋ยวให้จับตัวนี้ก่อนจับตัวนี้ก่อน นี่ก็มาทางนี้มาทางนี้เออนี่นี่นี่ ปึ๊บ ไปเรื่อยๆมาสิมาสิ
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เอ
นี่
อนี่ นี่จับใส่กระโดด ลงมันออกเด้อลงมันโดดออกเด้อล่ะ หักขาเฮียง หักแล้วไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยนี่นี่นี่ ระวังหนามเด้อ
เจ็บเยอะ
เนี่ย
เจ็บเยอะ
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
ขาขา
ใส่กระแปงแล้ว
แล้วนี่ตอนนี้ จับนะ เจ็บเยอะ นี่ จับไป เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
มาตั้งสี่มาตั้งสี่หลาย แค่ซะอยู่สี่เกียรเนี่ยอึดบ่อยาก
จับจับมัน
จับบ่โลดจับบ่โลด เฮ้ยคุณว่า ระวังน้ำระวังน้ำยังมันยังพี่
นี่ ไปต่อไปต่อ
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยเออ เอามาเอามา ที่ห้องร้ายที่ห้องร้าย
จับจับ
เออมาทางนี้มาทางนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาทางนี้มาทางนี้ นี่จับเขียดแถวนี้แหละ
จับไปจับไปเจ็บเนี่ยตอนนี้
ไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆ เออเออบ่จับปีคือว่าหมอนี่ มันโดดลงน้ำเด้อ โดดลงน้ำเด้อ มีบ่ จับได้บ่ เออ ตาดีๆจับดีๆขึ้นเขาบุญงเด้อ มึงจับไปจริงๆเลย เนี่ยมันเลาะน้ำเยอะแยะ เออ เออนี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยเหยียบไปแล้วนี่ เหยียบไปแล้วนี่ หาขาให้ดี เออนี่ ไปตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อ เออเลาะน้ำเลาะน้ำเลาะน้ำ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยบ่ได้แล้วลงน้ำจ่อยพูน่ะไปแล้วหาตัวใหม่ หาตัวใหม่เออหาตัวใหม่
จับเจ็บจับเจ็บ
เขียนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
นี่
นี่ นี่มาทางนี้มาทางนี้ มันเรื่องมันมาทางนี้
เพราะ เพราะ เพราะแสงอย่างเนี้ย
นี่
เพราะแสงอย่าง
นี่นี่เบิ่งเบิ่งที่เบิ่งที่
เพราะแสงอะไร
โอ้ยผีโพงผีโพง
แสงยัง
เงียบเงียบแอบดูแอบดูผีโพง แอบดูผีโพงนู่น หมูเพิ่นเดินไปแล้วเด้อเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง แอบดู แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง แอบเบิ่งเด้อ เอาจังซี่ เงียบเงียบเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า ตี 4 ตี 5 เฮามาแอบเบิ่งใหม่อีกเด้อ ว่ามันสิมาหม่องใดอีก พุ้นมันไปแล้ว มันไปแล้วพุ้น พุ้นน่ะ แล้วแอบแอบเบิ่งติ ไปครับ ครับ เฮาครับ ครับ มื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งใหม่ ว่ามันสิเข้ามาหม่องเก่าบ่ ไป มาทางพี้ มาทางพี้ มาทางนี้เด้อ ไปที่บ้านเด้อ ไปแอบเบิ่งอีกทีหนึ่ง มันสิไปหม่องไหนอีก มันสิกลับมาหม่องเก่าบ่ เด้อ ผีโพงตัวนี้มันสิมาอยู่หม่องเก่าบ่ มัน แต่หัวค่ำมันออกจากหม่องนี้แหละ แล้วเฮาไปแอบเบิ่งกัน ว่ามันสิมาหม่องเก่า เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เออ แอบเบิ่งเด้อ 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 ไปแอบเบิ่ง แอบเบิ่งเห็นบ่ ถ้าเห็นมันมามันก็ไฟแวบๆ แหละ แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง แอบเบิ่งเห็นบ่
เฮ้ยพ่อ
แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง แอบเบิ่งเห็น
เฮ้ยพ่อ มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มันมาอีหลี
เออ เออ แม่น
เฮ้ย แม่น พ่อ มันมาอีหลี
เดี๋ยว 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 เบิ่งที่มันสิเข้าหม่องเก่าบ่ อุ้ย มาแล้ว อุ้ย มาแล้ว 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 เออ มาแล้ว
มันมาอีหลี
เออ มาแล้ว นั่น นั่น แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง นั่นน่ะ
เห็น เห็น มันมาอีหลี
หม่องเก่า หม่องเก่า
หม่องเก่า
เออ แอบเบิ่งให้ชัดเจนเด้อ แอบเบิ่ง แอบเบิ่ง
มันมา มันมาอีหลีจริง
ๆ น่ะ มันเดินหยุด หยุดอยู่นั่น ไป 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 ถอยหลังไปเบิ่งใหม่ ไปไหม เออ มาอยู่หม่องเก่าแท้ๆ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมันสิมันไปบ่ได้ในต้นเก่าหรือแอบเบิ่งว่า มันอยู่ในโคนใด ไป ไป ไปบัดนี้ คงสิไปอยู่ต้นหมากต้นไม้นั่นละ อยู่โคนต้นไม้เลยไปแอบเบิ่ง บัดนี้เห็นแล้วบ่ต้องแอบแล้วบัดนี้ บ่ต้องแอบแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นเบิ่งในต้นไม้นั่นแหละ มา มา แจ้งมันก็สิเซา เซานั่นแหละ พอมันแจ้งมันก็หาย หายแวบๆ แล้ว เดี๋ยวมันอยู่หม่องเก่านั่นแหละ มันอยู่หม่องเก่านั่นแหละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เออ ตัวนี้ดิ เฮ้ย คุณผู้ชม นี่แหละ ตัวนี้แหละ มันอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิขึ้นหาเบิ่งเด้อ สิขึ้นหาเบิ่งเด้อ มันอยู่บ่อนใดกันแท้
หาเจอ หาเจอ
เออ มันเข้ามานี่ละ โอ้ย นี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว
พ่อ
นี่ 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 ตัวนึงเนี่ย สองอย่างเลยเนี่ย นี่แหละที่ออกแสงมาบๆ นี่ละ เออ เดี๋ยว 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 สินั่งเบิ่ง เดี๋ยว ตรงนี้ นั่งเบิ่ง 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 นี่มันเป็นฝ้ายขาว อุ้ย ฝ้ายแดง ฝ้ายดำ ที่นี่มันสิมีหยังแน่ทางในนี่
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง
เว้ย หนอน
หนอน
เอ้า เฮ้ย
มาทางใดเนี่ย
หนอน หนอน เนี่ย ตัวที่ออกแสงเป็นจังซี่ละ เป็นขี้ผึ้ง แล้วเป็นหนอน เบิ่งอะคักติ เป็นตัวหนอน เป็นตัวหนอน อุ้ย นี่แหละที่ออกแสง เออ ผีโพง ยามกลางคืนออกหากิน พอตัวค่อนสิแจ้งมันก็เข้ามาที่ต้นไม้ สิ่งเหล่านี้นะ คนเขาถือ อยู่ยงคงกระพันน่ะ มันถือบ่ได้ แล้วกลายเป็นโพงนะ แล้วทีนี้บ่กล้าเอาไว้ในบ้าน ย้านมันออกแสงให้คนในบ้านได้เห็น ก็เลยเอามาไว้ในต้นไม้นี้ พอตอนแลงมันก็จะออกหากินกบกินเขียด พอตอนเช้ามันก็กลับมาที่เดิม นี่แหละแมงอันนี้ละ เขาเอิ้นว่าผีโพงเนี่ย เนี่ย ผีโพง เนี่ย สองอย่าง
หนอน
เนี่ย เป็นตัวหนอนเนี่ย บางเทื่อมันก็เป็น บ่แม่นหนอน เป็นตัวคือตัวแมลงหวี่ เนี่ย คือแมงหมี่เฮาเนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะ เอาไปถิ่มใกล้ๆ เลยได้นี่ หรือเราอยู่หม่องเก่า ไว้หม่องเก่าเขาก็ได้ เฮาบ่กล้าเอาไปบ้านเนาะ ไว้หม่องเก่าเด้อ
ไว้หม่องเก่าของเขา
ไว้หม่องเก่า
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะไปรังควานเฮาเนี่ย
เก็บ เก็บไว้
เฮาก็ฮู้แท้ว่าเนี่ยแหละคือผีโพง ไปกลับบ้านบัดนี้ กลับบ้าน กลับบ้าน แจ้งแล้ว สวยแล้ว มันก็บ่มีอิหยังดอกวันนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเด้อ กลางคืนเป็นตาย้าน กลับบ้านเด้อบัดนี้ นี่ละ นี่ละเขาเอิ้นว่าผีโพง จำไว้เด้อ นี่ล่ะผีโพง นี่ล่ะผีโพง กลับบ้านซะ